แม่ไม่ทราบว่าเสียมองอยู่
อะไรบ้านนักได้รถมอไซค์จักรยานจน วันวันวันเลยถูกไหม
นี่ ก็มาเจ๊กี่ล่ะอันไฟกว่าล่ะกระดงละเจ๊กี่
อืม โกละ
เฮ้ย พวกเราก็ดูตัว เราก็ดูกันเลย
โอ้กระยานทักขนาดกระยาน
ไปดูห้างเราไปเห็น น้ำประตูนี้
นายเลยพอดเลยแซงตารู้เนี่ยไม่ขนาดแท้
เอาเส้นโจทย์แล้วแบบเส้น
แล้วแม่รู้แล้วแม่เนี่ยมาคุยว่ายี่ตั้งแต่สไงยี่
เส้นตารู้ลืมสีอะไรอ่ะ
เราบรรลุเตี้ยทำไม
แตกบ้าสะเดาอ่ะ
แม่จนจน
ยินเนี่ย
จนแบบแกะจนอาชีเลยจุดซีล
จะเสียงนะ
อืม
แซ่แต่รู้
มันเอา เจ๊ยดุมเดียวบนตกเนาะ
ลูกว่าบัวยางลูกแบบลงเลย ลงด้านนี่แหละ
เอามาสะดงตดบาลโต
โอ้ มันขาดอยู่หันกี่เลย
เจ๊ที่มาเด้อ
หันเดี๋ยวอยู่เตียงหันเดี๋ยว
โอ้สะดงต่างเนอะอย่างบื้นสันป่าสิที
เดี๋ยวมันนะ
รีบขนาดหาหะขนาดเด้อ
พระนี่อยู่บอก
โอ
มัน้ดึงขึ้นมาเลยนะมันก็ดึงขึ้นเลยบริวางลงจริงจะวาง้ลงค่อยยกขึ้นใหม่ก็ได้
โอ สะดุ้งขาด
ดึงขึ้นจะขาด
สะดุ้งใหญ่เนอะจังได้บัดนี้
นะเอาปันไง
เออไปใหญ่แล้วตู้ละนำใบบัวไปแล้วไปเนี่ย
น้ำไหลเนาะ
โทรศัพท์ก็ตากแดดอยู่ เอาแซงที่เจ้าแซง คนละครึ่งเจ้าได้บอก โอ้มันก็คือสิได้คือสุที ว่างเปล่าเลยพี่น้องเอ้ย สะดุ้งทีบ่ ขาดซะบัดนี้
มันจะได้ไหมนะมันเห็ดขาดซัก้
โอ คือเย็นคือมีแห้งแท
เห็นน้กลมพัดหมดมือได้
เป็นแต่นอนเว้นแท้มองนี่ฮะ
อ๋อที่อาจจะแซงนะที่อาทิตย์ละแผ่นนี้ที่บอกอ่ะ
โอ้
ก็มันเดาะหลังห้องเดาะหลังตัวเรื่อยๆฮะ เดาะเลยแปะแบกที่มองเดาะหอยมาดิไงที่ตะกันเลยเดาะหอยเลยตะกัน
ไหนอ่ะ จุตยาพโลดเนื้อติกันจี
ละเยอะ
เอาบนลุ
บ่แต่ว่ามันก็น้ำใสอ่ะ
น้ำใสมันน่าจะมองอื่นอีก ที่ใหม่
นี่มันอื่นไล่เข้ามาเนาะ
เออมันน่าจะมีที่ใหม่
แม่กี้ดอกตะกันเลยเห็นดอกตะกันที่อะไรละ
อืม
เจ้าละ
ในเด้อลังโจ
ดอกลัง
เด้อลังแปลว่าปลาหมดแล้ว
มันหมดแล้วบ่มีตะเลนน้ำเนาะ
อืมเขาเอาหมดแล้ว
เออเขากันคืนเนาะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้จักรยานหัน ปั่นเซียวสามสิบรอบ งบบิตุมให้
จะแซ่จะแซ่เนาะ
งบบิตุมให้ตีสอง เพราะว่าจักรยานยีไม่ขาดสาย
จะแซ่จะแซ่เลย
โจรเสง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  โอ้มันก็เข้าอยู่เนาะเฮ้ย โตหนึ่ง มันต้องเสียกูจิต ไปหะ ไปแข่ง
ก็ได้ปากกา
สองโตสามโต
กระดุมห้าเนาะกระดุมน้อยก็จะได้หมดเนาะ
จะเราไปจับมันสะเดาตุ้มให้มันยุ่มยุ่มอยู่เด้
ยิ่งให้เปิ้ลมาที่อาบินที่นะ
ตอนนายางก็ตะยางร่างกายอยู่เด้
เออ
เอาบินขนาด
จะน้อยจะน้อยจังลงไปเถอะโว้
เออ
ขับค่ำมันมืดจะน้อยพูนเถอะไป
จะเราไปกับแซงเอ็กซ์เราเรา
จะแทรกอีกเหรอ
ใส่อีกระเบิดเถอะ
เมื่อกำเนิดแล้ว
มีรัง
สมบูรณ์
มีรังไรอายักษ์เถอะ
มันจะมีเนาะเดี๋ยวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะ
อืม
บ่ขึ้นเนาะ
แต่ว่าป้ามันบรรลุคือว่ามันมันเข่าแล้วมันออก
เออ
นี่ไงถึงได้ให้เอาอันนิ่งๆเลยนะเดือดห้อยถึงว่าอย่างมุดแบบล่างนี้
แน่เอ้าแม่จีจับเจือนะใส่มองใส่เด้โอ้เหยียบโทรศัพท์เหยียบโทรศัพท์เหยียบโทรศัพท์
มันมันสิรุดได้มันหน่อยมันเหลือจักโตมัน้นี่
โอ ยไอ้เอ้ย
โอ้
ปลาลงอีหลีมื้อนี้ หนูเฮ้ย โอ้
มันรอดแล้วก็ดูห่างเนาะก็ดูพี่มันคือได้เลยเนาะ
โอ้ โอ้ยไอ้เอ้ย
สี่ห้าโต
เคยกว่าถ้าปลาลีเห็นขนาดว่า สะดุ้งห่างได้มันยังติดให้อยู่นี่
มันเข่าลายโตแล้วตำเบิ่งเนาะ
เข้าเข้า เป็นถ้วยผมไปจัก
มันรอดหมดก่อน
อืมโอ้ย
มันเหลืออยู่ซ้ำนี่
มันคือบ่เป็นสองสั้นเหรอ
บ่เม็ดทองสั้นไปเลย
โอ้ไอ้โอ
มันก็ถอย้มาเนาะ
ย มาโทรศัพท์เอาไว้อยู่
มาไหมยายบัวมืดเลยยายบัวไงว่า
โอ้ยไอ้เอ้ย
ยายอิสดงไปซื้อสองเส้นเส้นห้าไม่โอ้ดวดก็เอ็นเดอะกีฬาหาบัวโยนเดือกีฬา
อันปั้นแมงยังหางไหม้บ่ละบ่หิน
ไม่แน่ก็
อันแต่ก่อนมันคือบ่มี
เออนั่นมันก็เนาะ เดอะเสาะจะโจรตะเกียกนี่นะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าปันขนม
ย่านเป็นไม้เขาปักแบบหันเนาะเห็นบอลโพหันเนาะ
เออ ตัวเรื่องอะไรปักอยู่เลยมันเดอะเสาะเดอะเสาะเจาะสมมติเขาจอดอะไรกับไก่สะดงให้แหละ
อืม ตึกปลาใต้สะพานคือเก่าค่ะพี่น้องมานเด้อปลาลงเด้อมื้อนี้ ลมบ่อยบ่อย
บอกปลาเดียวบอก
หักสะดุ้งหัดขาดจนหมด
ตัวเดียว
โอ้ยหลอดจนมืดนี่แท้จริงมันได้อยู่นี่ ห่มก็อยาก
ว่าเธอเปลี่ยนรู้ที่สะดงเช่นเสื้อสะดงใจอ่อนนะ
อืม ตึกมองทีกับเบิ้นได้จังไหนถ้าตึกมองพีอ่อนอยู่เนาะ
พี่พี่ก็เบิ่งมองยายดำ
เบิ้นเบิ้น
มองพุ่ง
บรรยากาศสัจไหน
เออพยานแดงเนาะพวกอะไรเนาะ
กะยานลือได้จังไหนเด้ อืมโลกยานเลยอะ
แล้วเที่ยมันมองสวิงมอง
อ่ะเตะ
ไฟต่อก็ยังออกเส้นที่บอก
อืม
เองกั้นมาเลยได้ที่อดินได้แบบนี้เลยนี่คิดว่าเอากระดูกมาระเบิดนี่
ปอ จบเจือจบเจือว่องไวว่องไว ว่องไว
อ๋อสี่โตปุ่นนะ
อย่าชะล่าใจ
เอาเอาปลามาได้แล้วบัดนี้
เออ ฟ้าว เห็นบอกขนาดห่างมันยังได้มันยังติดหัน
ปากกามัน
แต่ว่ามือปลาลงเบิ่งลมนี่นึงนะนี่นะ
บางทีกันเด้อสองบาทเลยนะ ไปกินเอา เส้นกระดูกยายอ่อนนะ
เออ ราคาเท่าไหร่
ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบหกสิบนี่แหละ
เออรุ่นจักจักอันนั้นยาวเท่าไหร่จักฟุต
แบบนี้นะเจ็ดศอก
เจ็ดศอก ปลาขาวเลยเนาะ
เออ จะเป็นห่างไปหา
อยู่ห่างกันยังได้หันเห็นบ่
โอ้ยยังเห็นอยู่เลยตัวนึง
โอ้ยจับเจือเด้อโอ้ยโอ้ยซองโตได้หันได้
สองบอก
ซองหันล้นไปแล้วได้ซองเลย โอ้ย พุ่นซ้ำเธออยู่เทิงพุ่นอีกเด้
คือไปเอากระดูกใหม่เนาะ
โอ้ยฟ้าวฟ้าวฟ้าว
ใส่ปลาแล้วนี่เนาะ
ฟ้าวฟ้าวฟ้าวไว้ไว้ เร่ง
เร่งบอก
เออ เอายกไอ้เธอนึ่งจะเราขึ้นไปเอา
จะเส้นกระดูกปะ
เออ มัดใส่ตัวเก่าเนี่ยแหละวะ
เออ
เสือกตัวหันกับเบิ้งเซ็กเล็กติงจะจับเจือได้ตัวถึงก็ได้ ตัวไตขาดตัวถึงขาดได้ดิเด้
ใช่ละ
มองกล้องมาหัน
เชือกกล้องมันบอก
เออ
เอาไปบาดนึงเอาเส้นกระดูกไปเส้นกันได้แบบนี้
เอออีกบาทนึงอีกบาท ฮะ
เมื่อเส้นเอากระดูกนะ
มันได้หน่อยหนูเสียดายเนาะ
คนรับจ้างใกล้ๆเขา โอ้ได้หลายตัวเลยสีขาว
ถ้ายายดุมเราอยู่ในรถตึกละคักอันนี้เมออนถ้าเราอยู่ในรถตึกยังก็ได้อีกฝากลาวเนาะ
ได้
เบิ่ง
นะ
เขาไปตึกเทิงบ่ยักเนาะ
เราไปตึกเพิ่งเราลงมาแล้วบ่เห็นงาน
แน่
ที่สิขึ้นเอากระดูกไว้นี่เลย
เราลงมาหรือบ่ดิ
เราลงมาก็ไปจักดิ
เออ โยกมัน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 
มีบ่
มีไอ
โอ้มีไง
อ๋อปลายังหัน
โอ้ไป
เอาไว้ไว้ไว้สะดุ้งหันไว้ไว้
โอ้จะกินขึ้นเมืองขึ้นร่มเลย
อ่ะยกอีกเท่านึงก็จะ โอ้อายปะ
กระดูกขาดได้นี่เนาะ
โอ้
ขาดตายได้
โอ้มัน
กูยังเห็นกูบาดด้วย
ได้ปลาครับนี่พี่น้องวันนี้ปลาลงเบิ่งลมนี่
ตายเดี๋ยว ใช่
บรรยากาศดีขนาดใต้สะพานนี่ห่มก็ห่มค่ะนี่ ปลาก็ลงอีกโอ้
ได้แล้วกระดูกจะดับขึ้นไปชมเราแล้วเนาะกระดูกเส้นหาเราค่ะละ
อือ
อ่าเสือมั้ง
โอ้ ยายนี้ มันปลดเอาแต่สะดุ้งเด้อเอ้ยไม่กองวางไว้เทิงหั่นเด้อเอ้ย
กล่องซัดโอ้กล่องตัวมันหักมันเหรอ
เออหันเด้
มา เอาแต่สะดุ้ง
มาเอาแต่สะดุ้งเด้อเอ้ย
เขาก็เอากล่องเนาะ
บ้าสงสัยคนเฮานี่แหละบ่แม่นบ่แม่นอันนั้นหรอกคนหาปูหาปลานี่ล่ะ
ของก็กันยังเออเขาเอามันมีงูเต็ดของก็เขาเอา
เออ ปลดเอาแต่นั่นเด้นี่
เขาเอาแต่กระดูกกับขา
บ่เออสะดุ้งกับแมงหันมัน
เออเนี่ยขามันกับ
เออเออเอาตัวชุดตัวเทิง
หยอกลูกเด้คุณป่าหยอกลูกบอก มาเห็น มาไป
เมื่อก็เฮ็ดคันมันบ่เมื่อก็ได้ได้ครบสุดเลย
ดูเฮ้ย
อ๋อ
หลอดเฮ้ย
ปลาลอด
ป่าใส่หวานมาเต็มหม้อแล้ว
แต่ว่าตัวจีมอไซค์เงินติสกลตัวก็มานั่งให้กันนะ
เห็นเลยล่ะ มันไม่มาเหรอ
ทันบ่บ่มี ตอนที่เฮ็ดสะพานเนี่ยเขาไปอยู่ไสเขาคือบ่ทันเห็นเหรอ
เขาบ่จักเขาไปไสแต่ตอนสะพานนั้นมันมี สะพานใหม่เขาเห็นอยู่
ทันเนาะเฮาย่างไปโรงเรียนเนาะ
เออ
แต่ตอนเขาเฮ็ดสะพานเฮาไปอยู่ไส
ก็เห็นอยู่เขาเขาตอนเขาก่อสร้างหั่น
เออ
เห็นอยู่ แต่เขาไปบ่ได้เนาะเขาไปทางเขาพุ่น
ฮะ
ไปทางถนนใหญ่พุ่นเขาเขาเฮ็ดงานตอนน้อยเห็นอยู่
เอาเขาบ่ได้เฮ็ดสะพานในเอาไว้ลงต่างหากอีกบ่ เพื่อไว้บ่
จังว่า มาตะสมะหนัง
มานั่งจะแล้วเฮาไปอยู่ไสเฮาคือบ่เห็น
แต่เพิ่มเลยก่อสร้างจะละโปะพื้นละโปะอย่าเหมาะไปดังจะเพิ่มจะละก่อสร้างค่ะ
เออ
นี่เพิ่มด้วย
เออ
แล้วก่อสร้างจะละ
เขาก็นอนตามห้วยเนี่ยบ่พวกช่างเนี่ยบ่
เออแล้วก็นอนเลาะห้วยนี่นะ
ป้าผู้สาวบ้านเฮาเราได้ผู้บ่าวสะพานแล้วบ่เนาะ
เอาพวกเบื่อ
บ่มีไผได้เฮาเหรอ
ไม่ดังเลยว่าเอา ว่าการพูดออกที่ไหนเขาอดโกกที่กูเออ
เนาะ คือบ่ทันว่าคือบ่ไปยือ
จะไปทัน
เดี๋ยวเฮ็ดรุ่นนี้นี่เฮ็ดรายเดือนอยู่ได้นี่เนาะ
เออดูเติบแล้ว ลอตเตอรี่เคยเพิ่มด้วย
เออ
สะพานเป็นไปจะไหนอะไร
อืม
จะให้อาวุธเอาที่ไหนให้ไม่ได้ โอ้โห แต่ว่า เขาเห็นแล้วบอกปาน
เนาะเฮ็ดตาคือเนาะ ตะตื่นเต้นเนาะ
เป็นเลยบ่เห็นเลยแต่
ว่าสิไปเซ็นสะดุง
เส้นสะดุ้งจะเลยเนาะ
รอดบ่ยัก
รอดแล้วบริเส้นเลยถึงตา
โอ
ตัวสามตัว โอ้รอดเลย
้ ปอเมื่อเอาแม่ดาวลอยเมื่อเอา
เพิ่งเพิ่งบอกสิเห็นเนาะ
อู้เป็นหมู่เลยเด้อนี่
มันรอดได้นี่แหละมันจะเลื่อนซ้ำนี่แหละ
ว้าบ่แม่นมันเข้าเป็นกิโลพุ่นบ่ฮึ